อ้าว สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู นะครับในการแก้ไขมาตรา 10 นะครับ บางเดือนจะมี การที่ออกโฉนดนะครับ ออกโฉนดนั่นหมายความว่าคุณต้องมาไล่เช็คดูนะครับว่าเดิมเนี่ย มันมีรูปแปลงอยู่ในแผนที่คุณไหม นะครับ ถ้าในกรณีที่ไม่มีนะครับ ในกรณีที่ไม่มีต้องวาดเพิ่มนะครับ วาดเพิ่มแล้วก็รันรหัสแปลงไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูในกรณีที่ออกโฉนดอย่างนี้ นะครับ เดิมไม่มีรูปแปลงในนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ไปที่ชั้นข้อมูล parcel นะครับ แต่อันดับแรกคุณต้องมาไล่ดูก่อนนะฮะ คุณเห็นไหมฮะ ตรงนี้มันมี 2 อันนะฮะ มันมี 2 บล็อกนะครับที่มันไม่เกี่ยวกันนะครับ ฉะนั้นฝั่งนี้จะต้องเป็นของ 20A นะครับ เดี๋ยวผมวาดชิ้นก่อนจะได้ไม่งงนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับ แล้วก็เพิ่มชิ้นแปลงนะครับ เพิ่มชิ้นแปลงก็คือใช้เครื่องมือ ตัวที่เป็น วาด feature นะครับ วาด feature นะครับ ก็วาดเป็นปกตินะครับ วาดบนชั้นข้อมูลของตัวชั้นข้อมูล parcel นะครับ โอเค หลังจากนั้นครับ ตรงนี้ฮะเขาจะให้ใส่เลขรหัสแปลงที่ดิน นะครับ คุณใส่ข้อมูลที่คุณทราบไปก่อน ตอนนี้ผมทราบว่าเป็นแปลงข้อมูล ที่ 47 นะครับ ส่วนตัว ระวางอะไรนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยใส่ทีหลังก็ได้นะครับ land type ตรงนี้ใส่เป็นโฉนดไปก่อนนะครับกดโอเคครับ หลังจากนั้นพอคุณได้ชิ้นแปลงใช่ไหมฮะ คุณต้องไปไล่ดูครับว่า ในบล็อกของ 02A เนี่ยมาถึงลำดับที่เท่าไหร่แล้ว นะฮะ ตอนนี้อยู่ลำดับที่แป๊บนึงนะฮะ เอา 02A จริงๆมันมีวิธีการกรองง่ายกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผม เอาง่ายๆ 02A ลองเลื่อนดูนะครับ 125 ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น 02A 126 นะครับ โซน 02 นะครับ บล็อก A บล็อก A นะครับ ล็อต 126 รหัสเต็มๆก็เป็น 02A 01 126 นะครับ เลขที่ดิน 7 แบบโอเค เรียบร้อย นะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูตัวต่อมาครับ แปลงนี้ครับ ถ้าในกรณีอย่างนี้นะฮะ อาจจะต้องภาพเข้ามาช่วยนะครับ ถ้าในกรณีอย่างนี้คือมันไม่สวยงามอย่างนี้นะฮะ มันไม่ได้ทับซ้อนกันสวยงามนะครับ ก็ลองเขียนดูนะครับ ลองเขียนคร่าวๆดู นะครับ เพราะว่าการยืนยันแนวเขตนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ เราใช้เพื่อเป็นเพียงแค่การอ้างอิงเพื่อจะเก็บภาษีเฉยๆนะครับ โอเค นะครับ ก็วาดให้มัน เหมือนที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับเนาะ ครับ อย่างนี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อวาดชิ้นใหญ่แล้วไปไล่วาดชิ้นเล็ก นะครับ ไปไล่วาดชิ้นเล็กนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ค่อยทำให้มัน อันนี้มากเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยได้ทำให้มันแบบ เป๊ะมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นการสอนคร่าวๆนะครับ เป็นการสอนคร่าวๆนะครับ ตัดชิ้นแปลงอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นไปไล่ดูครับ 03C มีถึงเท่าไหร่แล้ว นะครับ 03C มีถึงเท่าไหร่แล้ว นะครับ 03C 03C ไล่ดูนะครับ 03C ตอนนี้มีไปถึง 50 แล้วนะครับอ้าวก็มาไล่เพิ่มครับ 03C 50 แล้วก็ไล่ตามลำดับเลขที่ดินนะฮะ หน้านี้น่าจะเป็น 1 2 นะครับ เรียงตามลำดับไปนะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็เรียงจากบนลงล่างนะครับ แป๊บหนึ่งนะจำไม่ได้ 03C อะไรสักอย่าง 03C 050 นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมไล่ไปเลยก็แล้วกันนะครับ ผมให้ตรงนี้เป็น 03C 051 นะครับ เลขที่ดินเท่าไหร่ฮะ551 นะครับ แลนท้ายเป็นโฉนด นะครับ โฉนด ตัวนี้ก็เป็น052นะครับเนาะ 03C 052 4นะครับ เลขที่ดินเป็น547นะครับแลนท้ายเป็น โฉนด นะครับ ตรงนี้ก็ เป็น 03C 053 นะครับ0ทำไม นะครับ 0 0 3 C 0 5 3 C 0 5 3แลนโนเป็น549นะครับโฉนดเนาะ เป็นโฉนดนะครับ ตรงนี้เป็น 03C 054นะครับ 03C 054นะครับ 03C 054แลนโนเป็น549นะครับเป็นโฉนดเนาะ นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมทำบนโฉนด นะครับตรงนี้ ก็ใส่เป็น 03C 055 นะครับ ตรงนี้แลนโนเป็น 548 นะครับ โฉนด นะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นคุณก็ นะครับ เหมือนเดิมครับ เอาไปใส่ นะครับ เอาไปใส่ นะครับ อัปโหลดขึ้นไปแล้วก็ไปสร้างเจ้าของใหม่ที่ได้รับการออกโฉนดมาแล้วก็รับแปลงที่ดินแปลงนี้ไป นะครับ ในส่วนของการแก้ไขฐานข้อมูลเดี๋ยวจะทำทีละวิดีโอนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ